อันนี้รู้ใช่ป่ะ
รู้อยู่แล้ว
เออพัตเตอร์ตอบว่าอะไร
เป็นผู้ชายเอ้ยเป็นคน
เป็นคน
มีคนไปมีคนไป
This is my answer โคนัน
ใช่เปล่า
แกมั่นใจเปล่า
ที่โดนเขาหลอกว่า
ถ้าแกตอบผิดแกแพ้เลยเกมนี้เกมนี้
อ่ะเดี๋ยวถามเดี๋ยวถามไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว
ทุกคนชนะ แพ้
ผมถามต่อเดี๋ยว
อ้าวไม่ตอบแล้ว
ไม่ตอบละ
อ้าวไม่ตอบแล้วงงไปด้วย
ตอบไปอ่ะสุ่มเอาตัวอื่นก็ได้หรือใครก็ได้
เครียดไปอีกแกเกมนี้ไม่ได้มีเงินรางวัลเป็นแสน
ที่มันแบบเนี้ย
แกเล่นไปเลย ไม่ตอบว่า
อีคิวซังเหรอ
การจับไม่ช่วยการจับไม่ช่วยรู้
เอาผมตอบไปอีคิวซังมาก่อน
เอออีคิวซังเป็นแบบที่ผิดจ้า
เอามา มันใส่นาฬิกาที่สามารถยิงยาสลบได้ปะ
เฮ้ย
ใครอ่ะ
ไม่ใช่นาฬิกาดิ
ก็ไม่ได้ใส่นะ
ไม่ได้ใส่
ในนี้ไม่ได้ใส่นะ
อ่ะมีใครตอบไหมรอบนี้
เออตอบเลย
เอาชื่อเต็ม
ชื่อเต็มเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้
ไม่รู้
ตึ๊ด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 
เออมา
แหมรหัสมอสเหรอเมื่อกี้
ตื้อตื้อตื้อ
โคนัน
และโคนันเป็นคำตอบที่
ชัวร์นะ
ผิดแท้นะผิดแท้นะ
เสร็จแล้วบอกแล้วครับ
ถูกต้อง